กระบวนการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย
การแนะนำตัวกับ สื่อมวลชน หรือว่าการให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์หรือการเผยแพร่ตัวเองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับซึ่งปัญหามันอยู่ตรงที่การตีความของคำว่าการแนะนำตัวไอ้ระเบียบที่มันกว้างแบบนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการกลั่นแกล้งกันได้
กกต.นะครับอย่าปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับอย่าปิดกั้นเสรีภาพของสื่อมวลชนทุกวันนี้เนี่ยมีมลภาวะทางอากาศมากแล้วนะครับกกต.อย่ามาสร้างมลภาวะทางการเมืองเลย
ระเบียบที่กกตออกมานั้นเนี่ยเป็นระเบียบที่ส่งผลต่อความหวาดกลัวทำให้ผู้สมัครเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร วันนี้ วี Watch และก็กลุ่มผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครจึงได้มายื่นร้องโดยตรง ข้อกำหนดของการแนะนำตัวเนี่ยให้แนะนำเฉพาะผู้ประสงค์จะสมัครด้วยกัน ซึ่งไม่มีใครรู้ค่ะ ว่าใครจะประสงค์จะสมัคร ในเมื่อกกต.ก็ยังไม่มีช่องทางการสื่อสารว่าใครจะเป็นผู้สมัคร เป็นการเรียกร้องให้กกต.ออกมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขระเบียบตรงนี้ค่ะ